แล้วก็ให้กับอำเภอวังหินด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับ ท่านให้อำเภอวังหินของเรานะครับ ก็ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังหินของเราก็ นะครับท่านไหนที่เดินทางมาในงานนะครับ มาร่วมงานหอมแดงในครั้งนี้ให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับ ทางไข่ปลาทุกชิ้นนะครับจะมีของรางวัลให้ท่านติดไม้ติดมือไปแน่นอนนะครับ
เออเอาน้ำเจ้านั่นล่ะ
นะครับมาซื้อบัตรบาทนะครับขอเชิญนะครับต้องเตรียมกระเป๋านะครับเผื่อท่านพนักงานนะครับ
นักบริหารมืออาชีพ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนค่อยว่า
ครับ
อันนี้ยิ่งอร่อย
อย่างเต็มความสามารถแล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนประปานะครับบัตรละ20 บาท บัตรละ20 บาทสร้างสรรค์ชมรมและก็พัฒนาชุมชนอำเภอวังหินของเรา ได้มีตลาดในการค้าขาย ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังเหลือในปีหน้า ท่านดรสิริพงษ์อาคารสนุนร่วมสร้างสรรค์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังหินของเราให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความก้าวหน้าต่อไปคึกคักกันหน่อยแน่นอนตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราดันเข้าหน้าเวทีให้หมดเลยนะครับรับแต่มันโดนแกะ ตักไข่ไป ตักไข่
ตักมวยไทยจากโรงเรียนบ้านโพนทวนค่ะขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆด้วยค่ะ
เอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคย สีสมตำลงฟ้าเวทีสีสมตำลงส่งหัวใจ คนรอส่งซอเสียงซึ้งส่งซอ โนเสียงซึ้ง
ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งแล้วคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนลาตั้งใจดี ทีนี้ต้องเริ่มเข้าจริง เรื่องผู้หญิงตามสวงมาสะจอย ยังเหลือหน่อยทวีคนหักเติมขอมาเริ่มบ่ได้ที่มางออย่างงอบ่ในความเมตตา เธอจ้า
อำเภอวังหิน ต้อง กราบขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินประจำปี 2569
ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารสถาน
นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจของคนในพื้นที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ เป็นคนที่มีคุณภาพ ถามว่าทำไมถึงมีคุณภาพมีมูลค่าเหมือนเราผลิตอยู่สัก 4,000 ไร่ เพราะว่าเราทำ
เรามาลุ้นช่วยกัน นะคะ ยังค่ะท่านยัง ลุ้นช่วยกัน <laughs> ช่วยกัน
ค่ะ
3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ไป
เชิญถ่ายภาพ ในโอกาสนี้นะคะ
นะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอลิขิตสุขเยานะคะ ท่านนายอำเภอวังหิน ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้ ใช่ค่ะ ของมอบ
หอมให้หอม
รักใครให้หอมค่ะท่านคะ
ชอบใครให้กระเทียมนะคะ
เหมาะสำหรับคนแซ่บแซ่บ คนแซ่บของอำเภอ